สวัสดีครับ วันนี้มาดูช็อตซวยๆของฮอกกินกันนะครับ ดูนะครับ โจรวางสนุกนะครับฮอกกินแก้สนุกครับ โดนเหลืองครับ แต่ขาวเปลี่ยนครับ โอ้โห สุดซวยจริงๆครับ โอ้โหฮอกกินบอกซวยจริงๆครับ ดูขาวม้วนนะครับ โอ้โห ชนเหลืองเต็มใบครับ แต่ขาวก็ลงไปเต็มรูครับ <laughs> กรรมการเป็กกี้ครับมาวัดนะครับ ว่าได้ free ball ไหมเพราะว่าต้อง เห็น ลูกเหลืองทั้งสองเหลี่ยมนะครับ
Can he hit the edge of the yellow?
คือต้อง เช็ดบางให้ได้ทั้งสองเหลี่ยมให้ได้นะครับ
Free ball. Wow.
สรุปโจรก็คือได้ free ball ไปนะครับ เลือกน้ำตาลนะครับ ถ้าน้ำตาลลงก็ได้2แต้มนะครับฮอกกินคอตกเลยครับ
And has a career.
แบบว่าใครชนะแมตช์นี้นะครับ ได้เข้า Crucible นะครับแล้วดูสกอร์นะครับ9-8ฮอกกินคะแนนนำด้วยครับ แต่มาพลาดเพราะขาวอาบน้ำนะครับ ขาวเปลี่ยนยังไม่เท่าไหร่นะครับ มาเสียลูก free ball อีกครับ เรียกได้ว่าเป็นลูกส้มหล่นของโจรเลยนะครับ เลยทำให้ยิงตั้งแต่น้ำตาลนะครับ แล้วก็มาเหลืองนะครับ ถึงชมพูนะครับ ก็แต้มขาดเลยนะครับ ถ้ายิงชมพูลงนะครับ ก็จะได้เข้าไปสู่ Crucible Theater นะครับ
And what a moment for everybody connected to Jack Jones.